5 ประเด็นน่าสนใจในเกมยูโรปาลีกที่ manchesterunited แพ้ Sevilla 3-0 ประเด็นที่ 1 การจัด 11 ผู้เล่นตัวจริง เกมนี้มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยจากเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยกองหลังต้องใช้คู่เดิมคือแฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟ เพราะราฟาเอลวารานยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ส่วนลิซันโดมาติเนสพักยาวทั้งซีซั่นไปแล้ว กองกลางต้องใช้คาเซมิโร่ คริสเตียน อิลิกเซน และมาเซล ซาบิเซอร์ เพราะบูโน่ แฟร์นันโดนใบเหลืองในเกมแรก ทำให้เกมนี้โดนแบน ส่วนเกมรุกยังต้องใช้ชุดเดิมคืออองโทนี่ มาร์เซียล เจดอน ซานโช และอันโตนี โดยมีชื่อของมาคัส แรดฟอร์ดกลับมาบนม้านั่งสำรองแล้ว ประเด็นที่ 2 รูปเกมในครึ่งแรกเป็นทีมเยือนแมนยูครองบอลได้มากกว่า แต่หาโอกาสเข้าทำแบบจะแจ้งไม่ค่อยได้ แถมกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ดันไปแจกโชคให้กับเจ้าบ้าน Sevilla อีก โดยในนาทีที่ 8 แม็กไกวร์พลาดแบบที่เทนฮากยังต้องส่ายหัว เพราะโดนล้อมจนจ่ายบอลพลาดไปติดผู้เล่นของ Sevilla ที่เข้ามากดดัน แล้วโดนโจเซฟ เอนเนซิรีลงโทษ ให้เจ้าบ้าน Sevilla ออกนำก่อน 1-0 โดยรูปเกมหลังจากนั้นแมนยูครองบอลเยอะก็จริง แต่ไม่ได้โอกาสจบแบบจะแจ้งเลย แถมในช่วงท้ายครึ่งแรกนาทีที่ 40 แมนยูขึ้นบอลกำลังจะบุก แต่จ่ายบอลเสียตั้งแต่ในแดนของตัวเองทำให้โดนตัดบอลแล้วสวนขึ้นมาถึงกับเสียประตู อย่างดีเดชบุญ VAR ทำงานว่าลูกนี้มันล้ำหน้า ไม่อย่างนั้นครึ่งหลังขี้แตกแน่ๆ แถมช่วงเวลาที่เหลือ Sevilla สวนมาแต่ละที แฟนแมนยูก็หายใจไม่ทั่วท้องเลย เพราะไม่รู้จะมีใครผิดพลาดแจกโชคให้กับคู่แข่งอีกหรือเปล่า ประเด็นที่ 3 ครึ่งหลังแมนยูมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นทันที 2 ตำแหน่ง โดยเอามาคัส แรดฟอร์ดและลุคชอลงมาแทนที่ของเจดอนซานโชและอารอนวันบิซาก้า แต่ยังไม่ทันไรแมนยูก็มาเสียประตูที่ 2 จากลูกเตะมุมทำให้เป็นงานยากขึ้นไปอีกในช่วงเวลาที่เหลือ และเกมในครึ่งหลังแมนยูก็แทบไม่ได้สร้างความลำบากให้กับ Sevilla เลย แถมเป็นเจ้าบ้าน Sevilla ซะอีกที่บุกขึ้นมาแต่ละที่แมนยูก็พร้อมมีความผิดพลาดกันเองตลอดเวลา และมันยิ่งตอกย้ำขึ้นไปอีกเมื่อดาวิด เดเคอาก็ออกมาตัดบอลที่ไม่มีอะไรผิดพลาดทำให้โดนทิ้งห่างเป็น 3-0 และตอกย้ำว่าเส้นทางในถ้วยนี้ของ manchesterunited มันจบแล้วครับนาย ประเด็นที่ 4 การขาดหายไปของตัวหลักเกมนี้ส่งผลชัดเจนมาก พอบรูโน่ แฟร์นันด์โดนแบนแดนกลางก็ขาดพลังในการขับเคลื่อนแบบชัดเจนมาก เพราะเกมรุกของแมนยูดูไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ เวลาจะขึ้นเกมไปแต่ละทีจ่ายบอลขาดขาดเกินเกินกันตลอด เกมรับยิ่งไม่ต้องพูดถึง ขาดราฟาเอลวารานและลิซันโดมาติเนสเหมือนขาดใจ เพราะคู่สำรองที่ลงมาเป็นคู่ที่บอสไม่ค่อยไว้ใจ และยิ่งพอลงมาเล่นในเกม แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็มาแจกโชคตั้งแต่ต้นครึ่งแรกทำให้เกมยากขึ้นไปอีก แถมครึ่งหลังก็ยังมาโดนประตูที่ 2 ไวอีก แถมดาวิด เดเคอาก็มาแจกโชคในช่วงเวลาสำคัญที่แมนยูต้องการประตูทำให้โดนหนีห่างเป็น 3-0 ซึ่งก็ตอกย้ำว่าแมนยูไม่ดีพอที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ประเด็นที่ 5 การเสมอเกมแรกเป็นเหตุให้ตกรอบ จริงๆ การมาเยือนสเปนวันนี้ควรจะมาด้วยสกอร์ที่นำห่าง 2-0 หรืออย่างแย่ต้อง 2-1 แต่เพราะการเล่นติดประมาทของเทเรลมาลาเซีย และการเปลี่ยนตัวที่รีบเร่งของเอริกเทนฮากในเกมนั้นทำให้เกมนี้ต้องมาเล่นด้วยความกดดัน ทั้งตัวผู้เล่นหลักบาดเจ็บ ทั้งบรูโน่ เฟร์นันโดนแบน บอกเลยว่าหากวันนั้นเทเรลมาลาเซียเล่นแบบมีสมาธิกว่านี้ เกมวันนี้ก็น่าจะเล่นกันง่ายกว่านี้ ประกอบกับวันนี้ผู้เล่นของ manchesterunited มีความผิดพลาดกันแบบไม่น่าให้อภัย ทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์และดาวิดเดเคอาทำให้เส้นทางในถ้วยยูโรปาลีกของ manchesterunited ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ พร้อมกับยืดสถิติไม่ชนะ Sevilla ต่อไป โดยเชื่อว่าซัมเมอร์นี้เอริกเทนฮากคงหมายหัวคนที่จะขายหลายคนแน่ๆ หากเล่นกันแบบนี้ต่อไป